วันนี้นะครับเราก็มีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ แปรงขัด กระจกตู้ปลานะครับ ซึ่งมันเป็น ขนาดเล็กนะครับ ดูแบบน่ารัก เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูก่อนนะครับ จะมีทั้งหมด 2 ขนาดนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นยี่ห้อ Nepall นะครับ นี่นะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะของ นี่ครับ อันเล็กๆแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ ง่ายๆนะครับ เวลาเราใช้งานปุ๊บเนี่ยครับ มันจะมี 2 อันอย่างนี้ อีกอันนึงเนี่ยมันเป็นสักๆไว้สำหรับขัด อีกอันนึงเป็นเรียบๆก็ขัดกระจกด้านนอกนะครับ สีสันสวยงามครับ เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ที่แบบว่า ไม่มีอยู่ในตลาดเลยครับ สีแบบนี้นี่เวลาใช้งานนะครับ อันนี้คือตู้ใหญ่นะครับ กระจกประมาณสัก อันนี้เกือบจะ10 มิลนะครับ ยังก็สามารถใช้งานได้ไหมฮะนี่ฮะ แล้วก็ไม่เกะกะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูกับอันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้จริงๆอ่ะมันเหมาะกับตู้เล็กๆ ที่กระจกไม่หนามากนะครับ ก็จะใช้งานได้ดีดูน่ารักนะฮะ แต่ว่าถ้าอันใหญ่อย่างนี้นี่ อันนี้คือจะเป็นอันใหญ่นะครับ ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ กำลังหาตัวแปรงแม่เหล็กอยู่นะครับนี่ อันนี้คืออันเล็กนะครับสำหรับตู้เล็กๆ ทีนี้เรามีตู้ใหญ่นี่สำหรับตู้นี้นะครับนี่ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดู ยี่ห้อนี้ครับผมว่าเป็น เหมือน จะทำอุปกรณ์เนี่ยประมาณดีไซน์แบบใหม่ๆสวยๆนะครับ ที่ผมเจอมานะครับ ผมก็ชอบมากนะครับ นี่ อันนี้สำหรับตู้ใหญ่มันนิดนึงเห็นไหมสีมันก็ดูสวยเวลาที่เราใช้งานจริงๆอะครับ มันตู้ปลาเนี่ยมันดูสวยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรามีการเสริมอุปกรณ์ที่มันสวยขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ ดูไม่ขัดตานะครับ เวลาที่เราใช้แปรงแม่เหล็กลงไปกับตู้ปลาอยู่ดีอะไรมีเกาะมาเกาะหน้าตู้ปลาอย่างเงี้ยครับนี่ อันนี้อันใหญ่นะครับนี่ปุ๊บเห็นไหมฮะ ก็ขัดได้เลยครับ นี่ครับ
โอเคทีนี้ถ่ายทีละอัน
กระจกเนี้ยหนาประมาณ10 มิลถือว่าใช้งานได้ดีมาก แต่ว่าถ้ากระจกเนี้ยมันหนาน้อยกว่านี้นะครับ มันก็จะทำให้การยึดติดของ ตัวแปรงแม่เหล็กดีขึ้นเห็นไหมฮะเนี่ยครับขัด ไปได้เลยครับ ข้อดีของเวลาที่เรามีที่ขัดกระจกนะครับ มันก็จะทำให้ เราเนี่ยไม่ต้องสะสมพวกตะไคร่หรือตะกอนนี่ครับเวลาเราขัดทุกวันเนี่ยครับมันจะทำให้ตู้เราเนี่ย ตะกอนที่ติดอยู่ตู้ปลาเนี่ยก็จะหลุดไป ส่วนพวกตะไคร่นะครับที่มันกำลังเกิดใหม่เนี่ยพอเราขัดทุกวันเนี่ยมันก็หลุดได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่เวลาเราขัดทุกวันเนี่ยครับก็จะทำให้ตู้ปลาเราใสมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้เราก็แนะนำผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้ครับ สมมุติถ้าเรามีตู้เล็กๆนะครับ เราก็ใช้ตัวเล็กนี่ ถ้ามีตู้ใหญ่ๆ เราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ผมคัดสรรมาอย่างดีนะครับ ว่าเวลา เราเลี้ยงปลานะครับ ผมจะชอบผลิตภัณฑ์นะครับ ที่มันใส่ไปในตู้ปลานะครับ แล้วมันดูสวย ไม่ใช่แบบอยู่ดีใส่ไปแล้วมันขัดกัน ปลาเราสวยด้วยผลิตภัณฑ์สวยด้วย มันก็ทำให้ ตู้ปลาเราดูมีความหรูหรามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ อยู่ผ่านทาง Line @ThaiAquarium นะครับ แล้วก็เรามีหน้าร้านนะครับ อยู่ที่ตลาดปลา JJ Mall นะครับ ห้อง B01 K07 ก็ลองไปดูได้นะครับ แล้วก็เรา ขายผ่านทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับนี่แล้วตอนนี้นะครับเรามี TikTok Shop นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อนะครับ TikTok Shop ณวันนี้นะครับก็จะมีการจัดส่งฟรีนะครับ ลองเข้าไปดูได้ ตอนนี้เรากำลัง ลงสินค้าเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไลฟ์ผ่านทาง TikTok Shop ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ตอนนี้เราขายทุกแพลตฟอร์มนะครับ เรามีช่องทางไหนเราก็ขายนะครับ เพราะว่าแต่ละช่องทางเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นไม่เหมือนกัน เราก็พยายามจะให้ลูกค้าได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองสั่งซื้อดูนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ